กันกับทางด้านท่านเทพคำนวณกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะท่านเทพคำนวณคะ
สวัสดีครับนุ้ยครับ
ค่ะวันนี้ท้ายตลาดก็บวกมา 4 จุดด้วยกันนะคะท่านเทพมองตลาดสัปดาห์หน้าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ในช่วงวันจันทร์นะครับ
อือหือ
วันอังคารหน้านะครับ
ค่ะ
วันจันทร์นะครับวันสัปดาห์หน้านะครับในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยก็ยังมีโอกาสนะครับที่ SET Index เนี่ยอาจจะฟื้นตัวนะครับในระยะสั้นนะครับแต่ว่าในช่วงวันที่4นะครับเดือน4นะครับผมนะครับวันที่4เดือน4เนี่ยตำแหน่งของตัวดาวอาทิตย์รวมไปถึงตัวของดาวจันทร์เนี่ยมันจะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
เข้าสู่เรือนที่12นะครับซึ่งเป็นเรือนที่ไม่ดีนะครับต่อตัวของตลาดนะครับอาจจะมีภาพของการกระแทกลงในวันที่4วันที่5 นะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปในสัปดาห์หน้าในอีกสัปดาห์ถัดไปครับผม
อ่าฮะ ค่ะ อือหือ ค่ะกระแทกลง 4-5อ้าวแล้วระยะนี้เราควรที่จะทำยังไงดีล่ะคะถ้ามีหุ้นอยู่
นะครับ เน้นทยอยขายครับ
ทยอยขายนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าลดในแง่ของตัวความเสี่ยงนะครับของการย่อลงนะครับของตัวตลาดนะครับอย่างน้อยเนี่ยถ้าสมมติว่ามีหุ้นอยู่
อืม อืม
เรียกว่า 70-80% นะครับก็ลดลงมาเหลือสัก 30-40% นะครับเพราะว่าในแง่ของการดีดกลับในสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้าตลาดเนี่ยมันยังขาดปัจจัยบวกนะครับ
ค่ะ อือฮึ อืม
ในเรื่องของตัวภายในประเทศนะครับเพราะว่าเข้าใจว่าในตัวของประเด็นทางการเมืองเนี่ยคงจะ
ค่ะ
จับขั้วกันไปจับขั้วกันมานะครับมันไม่ได้ข้อยุตินะครับจะได้ข้อยุติหรือว่าจะกลับมาเข้มข้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคง
อ๋อยังไม่จบเนาะ ค่ะ อืม
หลังวันที่9พฤษภานะครับในแง่ของการเลือกตั้งเรียกว่าเลือกตั้งซ่อมนะครับตรงนั้นเนี่ยจะเป็นภาพที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวของการเมืองครับผม
ค่ะ อือฮึ อ๋อค่ะถ้าช่วงที่ตลาดมีเกณฑ์ที่จะกระแทกลงแบบนี้คนที่มีหุ้นก็จะให้ทยอยขายแล้วคนที่ยังไม่มีล่ะคะเป็นจังหวะในการที่จะซื้อด้วยเปล่าคะ
ถ้าจะซื้อนะครับผมคิดว่าในตัวของภาพตลาดเนี่ยอาจจะต้องรอในช่วงปลายเดือนนะครับปลายเดือนดีกว่าครับ
อืม อ๋อรอปลายเดือนดีกว่านะคะ
ปลายเดือนสิงหา
อืมได้ๆๆรอปลายเดือนแล้วรวมถึง TFEX ด้วยไหมคะ
ในตัวของ TFEX นะครับก็ระยะสั้นเนี่ยยังพอเรียกว่าลุ้นในฝั่งรองได้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าการขึ้นต่อเนี่ยก็ต้องระวังนะครับในช่วงสัปดาห์หน้านะครับเพราะฉะนั้นเต็มที่เลยก็อาจจะมีการเรียกว่าขยับขึ้นในช่วงวันจันทร์วันอังคารนะครับแล้วก็ตั้งแต่วันพุธเนี่ยเป็นภาพของการดัก
อา อือฮึ ค่ะ
short ดีกว่าครับผม
พุธดัก short นะคะ
ใช่ครับ
ได้เลยค่ะท่านเทพโอเคอยากจะมีอะไรเพิ่มเติมกับพี่ๆนักลงทุนสักนิดไหมคะ
ครับก็ในตัวของ ปูนใหญ่นะครับกับตัวของ
อืม
Advance นะครับแล้วก็ในตัวของBJC
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
3ตัวนี้รวมไปถึงตัวของ BBL นะครับที่เคยเป็นหุ้นที่เราเรียกว่าตามมานะครับในช่วงที่ตลาดเนี่ยมันมีภาพที่ดีนะครับแล้วก็
ค่ะ
ในหุ้นชุดนี้เนี่ยนะครับมันก็เรียกว่าพอขยับขึ้นมาได้ตามทิศทางตลาดนะครับแต่ว่า
อืม ค่ะ
ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับแนะนำให้เรียกว่า ขายออกสักครึ่งหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวรอการย่อลงมาหรือว่าการถอยของตลาดนะครับค่อยกลับเข้าไปรับนะครับในช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนนะครับแล้วค่อยรับคืนอีกทีหนึ่งครับผม
อืม ได้เลยค่ะท่านเทพโอเคขอบคุณมากๆนะคะสำหรับข้อมูลในวันนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โหท่านเทพไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะคะเสียงลมแบบคึกครื้นเลยทีเดียวนะคะเอาล่ะในมุมมองของท่านเทพนะคะก็สำหรับคนที่มีหุ้นอยู่เนาะก็ให้ทยอยขายนั่นเองนะคะก็สำหรับคนที่ยังไม่มีหุ้นหรือว่าจะรอซื้อนะคะท่านเทพก็ให้คำแนะนำว่าให้รอซื้อช่วงปลายเดือนดีกว่านะคะน่าจะเป็นช่วงที่ดวงที่ตลาดหุ้นอาจจะดีขึ้นมานั่นเองนะคะเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวระหว่างที่รอในส่วนของทางด้านคุณกรภัทรนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะก็